ดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์เช่นเคยกับช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับวันนี้อาจารย์ก็จะมานะวางนะเลขมงคลนำโชคในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหนึ่งธันวาคมนะหนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันสิบห้าว่าเลขในงวดนี้ออกตรงกับวันพฤหัสทุกคนเลขออกวันพฤหัสอย่างที่บอกไปในครั้งก่อนเห็นไหมตารางเลขอาจารย์ใครได้ตามตารางเลขอาจารย์แล้วอาจารย์ก็สรุปฟันใครชอบหลักสี่หลักหกก็เข้าฟันเข้าไปหกสี่สี่หกเลยเต็มๆเลยในงวดที่ผ่านมานะวันนี้อาจารย์ก็จะมาวางแนวตัวเลขนำโชคให้ทุกคนอีกนะก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูมาดูอาจารย์กว่าจะจบเนี่ยทุกคนอย่าลืมกดหัวใจให้กันด้วยกดไลค์เนี่ยไงกดไลค์เนี่ยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนนะอ่ามาวันนี้ก็จะมาอ่าอันนี้จะเป็นตัวสูตรนะตัวสูตรที่อาจารย์ทำไว้เรียบร้อยนะตัวสูตรที่อาจารย์ทำไว้อันนี้คือสูตรตารางนะสูตรตารางเลขมงคล อืม อันนี้คือสูตรตารางเลขมงคล นะอันนี้คือสูตรตารางเลขมงคลอ่าเห็นไหม อ่าอันนี้คือสูตรตารางเลขมงคลนะใครจะไปจับตัวไหนใส่ก็ได้มีสอง สองมีห้ามีหกแล้วก็มีแปดนะไปจับดูว่าเลขมงคลนำโชคจะมาเด่นตัวไหนทุกคนก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดู นะทีนี้ อาจารย์เอาของถูไปไว้ไหนเลยทีนี้ อ่าทีนี้ก็จะมาวางตัวเด่นสำหรับเลขฟันออกมาเป็นตัวเลขมงคลนำโชคซึ่งจะมาเด่นในเลขสองตัวเลขสองตัวฟันออกไปเป็นตัวเด่นแต่ละหลักนะตัวเด่นแต่ละหลักเอามารวมกันเลยจากร้อยตัวเนี่ยตัดออกมาให้เหลือหกตัวทุกคนตัดออกมาให้หัวเหลือหกตัวนะในครั้งก่อนเลขที่อาจารย์ฟันตัวเน้นมันไม่เข้านะแล้วมันก็ไปตรงเลขดังอีกนะอ่าแต่ทุกคนอย่าลืมนะอย่าลืมนะใครชอบหลักศูนย์เพราะว่าศูนย์อย่างที่อาจารย์บอกตั้งแต่ต้นปีมาเลยบอกว่าศูนย์เนี่ยจะมาตลอดปีแล้วก็มาจริงๆเพราะฉะนั้นใครอย่าลืมติดเลขศูนย์ไว้ถ้าเลขศูนย์ที่ยังไม่มาเลยนะเลขศูนย์ที่หลักศูนย์ยังไม่มาก็คือศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ สามตัวเนี้ยยังไม่มานะเพราะฉะนั้นลองเสี่ยงไว้ก็ดีแต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นศูนย์ หนึ่งนี่ออกมาสองครั้งแล้วศูนย์ สองนี่ก็ออกมาสองครั้งศูนย์ สามนี่ออกมาสามครั้งแล้วในปีนี้นะนะแล้วก็ศูนย์ ห้าออกมาสองครั้ง นะศูนย์ หกออกมาสามครั้งศูนย์ เจ็ดออกมาสองครั้งนะแล้วก็ศูนย์ เก้าออกมาหนึ่งครั้งนะเนี่ยอันนี้หลักศูนย์นะหลักศูนย์ที่มาแบบบ่อยมากนะหลักศูนย์ที่มาบ่อยมากศูนย์ สามนี่ก็มาสามครั้งแล้วนะศูนย์ สามเนี่ยอ่าเหลือศูนย์ สี่ ศูนย์ อ่าเหลือศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ที่ยังไม่มาทุกคนนะจะมาไหมนะสำหรับหลักศูนย์นี้นะหรือถ้าวันวันอ่าถ้าแนวกำลังเด่นในวันพฤหัสแนวกำลังเด่นในวันพฤหัสตัวศูนย์ที่มาเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือ อ่าศูนย์เก้าทุกคนหลักศูนย์ใครชอบหลักศูนย์ให้เล่นศูนย์เก้า ศูนย์แปดนะศูนย์เก้าศูนย์แปดนะศูนย์เก้าศูนย์แปดอันนี้คือเด่นกำลังหลักนะเด่นกำลังหลักนะทุกคนก็ลองเอาไปเป็น <coughs> ตัวเด่นดูว่าตัวเด่นนี้จะมาหลักไหนกันแน่นะหลักไหนกันแน่นะอ่ะต่อไปเลขนำโชคนะเลขนำโชคสามอ่าร้อยตัวตัดให้เหลือหกตัวดึงเอาตัวเด่นที่สุดในเลขกำลังวันพฤหัสเลขกำลังวันพฤหัสที่ตัวเด่นนะครับ นะเดี๋ยวตัดตัดเด่นออกมาเลย อ่า ตัดเด่นออกมานะ ชุดชุดนี้ชุดนี้นะครับอืม อีกตัวหนึ่ง แต่เด่นมากหลักก็คือจะมีตัวเด่นที่แบบว่าเด่นสุดๆในหลักนี้นะครับ อ่า นี่อ่ะเห็นไหมเห็นไหมทุกคนนี่ ห้าเจ็ดหกห้าแปดหกสองแปด แปดสี่แล้วก็สองสอง สองสองนี่มาจากไหนเป็นเลขมงคลในเดือนเดือนนี้เดือนหน้านี้เลยนะทุกคนนะสองสองก็คือการประชุมเอเปกสองพันยี่สิบสองฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสองแล้วก็ครั้งที่ยี่สิบสองเนี่ยเพราะฉะนั้นสองสองต้องติดไว้นะสองสองต้องติดไว้นะสำหรับเลขสองสองอ่ะอันนี้เป็นตัวเลขอ่ะไม่ทันใช่ไหมเดี๋ยวทันไหมอ่ะ นี่นี่ อ่ะอันนี้เลขสองตัวนะต่อไปเลขสามตัว เลขสามตัวเลขสามตัวตัวเด่นเลย เราก็เอาตัวตรงๆตัวนี้แหละมาเน้นใส่เข้าไป <coughs> มาตัดเป็น สี่ชุดนะสองหกแปดศูนย์สองสองเจ็ดแปดห้าสองสี่แปดนี่ อันนี้เลขเด่นกำลังเห็นไหม อ่าสี่ตัวนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ลองมาตัดเด่นเพราะฉะนั้นแล้วก็มาฟัน มาฟันสามตัว จัดตัวนี้ไปเลยทุกคนนะอ่า เน้นเน้นเด่นเด่นเม็ดเดียวเม็ดเดียวเน้นเน้นเด่นเด่นเม็ดเดียว เน้นเน้นเด่นเด่นเม็ดเดียวจัดไปทุกคนนี่เห็นไหมเด่นเด่นเน้นเน้นเม็ดเดียวจัดไปสำหรับเลขนำโชคนะทุกคนก็เอาไปเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณการรับชมนะมีสติในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเอาไปเป็นแนวทางนำโชคกันดูนะในวันพฤหัสเขาเรียกว่าใส่ชุดสีแดงจะมีโชคลาภนะอ่าใส่ชุดสีแดงใส่ชุดสีแดงใส่ชุดสีส้มนะใส่ชุดสีน้ำเงินจะมีโชคมีลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือรับเงินรับทองนั่นเองนะก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนำโชคดูสำหรับเลขในวันนี้ก็ฝันให้เน้นๆหกตัวตัดออกมาสองตัวหรือใครจะเสี่ยงทั้งหกตัวเลยก็ได้จากร้อยตัวเสี่ยงออกมาหกตัวถ้ามันไม่อั้นก่อนก็ไปลองหาซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลไทยกันดูทุกคนให้มีโชคมีลาภร่ำรวยถูกกันเป็นหมื่นถูกกันเป็นแสนรวยไม่มีหยุดเพิดไม่อยู่มหาระรวย